สวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ช่วงเย็นๆ ประมาณห้าโมงนะครับพอดีลูกค้าได้ มาซื้อคันหน้าแต่อันนี้เป็นคันหน้า แอล สองสองศูนย์สอง เก่าบ้านนะครับพอดีลูกค้ารับสภาพได้ เราก็จัดให้ตลอดนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ อะไหล่ถอด เก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับยังมีเยอะนะครับอะไหล่รถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นเก่าบ้านคูโบต้าบ้านเราและ ของพวกอุปกรณ์เราก็มีนะครับ เรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับ นี่ครับ เพียงแต่เราคุยราคากันได้ผมก็พร้อมจบนะครับอย่างเคสนี้ก็จบนะครับถือว่าเป็นการ จบ ใน ข้อตกลงของลูกค้ากับผมนะครับว่ารับสภาพได้นะครับของเก่าบ้านนะครับ ทางเรายินดีก็พร้อมนะครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยครับเก่าบ้านนะครับเก่าบ้านกับเก่าญี่ปุ่น คนละราคานะครับ นี่ครับของผมนะครับ ยังมีเยอะนะครับและรับซื้อรถไถด้วยนะครับทุกสภาพนะครับถ้าราคาได้นะครับจัดมาเลยครับ ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด นะครับ รถไถเล็กนะครับ ขนาดกลางขนาดใหญ่ยันฟอร์ดนะครับ สินค้าของผมครับเก่าญี่ปุ่นจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราจะคัดสรรที่รถที่สวยก็ตั้งขายเป็นคันนะครับ อันไหนไม่สวย ชำแหละเป็นอะไรไปเลยนะครับของผมนะครับ นี่ครับอะไรใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับนี่ครับ อันนี้เราซื้อขายกัน ตรงๆเลยครับ นี่อะไรสองสองศูนย์สองก็มีนะครับ ท่อนเกียร์ท่อนท้าย ยังมีเยอะนะครับก็ฝากติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า YouTube Sarot Thodsaporn ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ